แค่ตัวใหญ่เท่านั้น เพราะภายในร่างของมันอัดแน่นไปด้วยพิษร้ายที่สังหารคนได้ในทันทีด้วย ฤาษีตาไฟจัดการปล่อยวัวกายสิทธิ์ตัวนี้ให้วิ่งตรงเข้าเมืองสีเทพ ผู้คนทั้งหลายต่างก็ตื่นตกใจกับวัวขนาดใหญ่ที่วิ่งเข้ามาในเมืองอย่างบ้าคลั่ง เสียงฝีเท้าอันหนักแน่น ลมหายใจแห่งความโมโห ดังฟึดฟัดไปทั่วทั้งเมือง ชาวบ้านต่างก็หวาดกลัว รีบพากันอพยพเข้าไปอยู่ในเขตกำแพงเมือง และก็จัดการปิดประตูเมืองเอาไว้เพื่อความปลอดภัย ทำให้เจ้าวัวกายสิทธิ์เนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาในเขตเมืองได้ มันจึงได้แต่วิ่งวนรอบเมือง ส่งเสียงอันน่ากลัวตลอดทั้งวันทั้งคืน ยาวนานถึง เจ็ด วัน เจ็ด คืน ก่อนที่เสียงของวัวกายสิทธิ์จะจางหายไป เมื่อชาวเมืองสีเทพพากันวามใจ คิดว่าเจ้าวัวกายสิทธิ์คงจะจากไปแล้ว พวกเขาจึงชะล่าใจ เปิดประตูเมืองเพื่อจะกลับไปใช้ชีวิตตามเดิม แต่ทว่าที่ไหนได้ เจ้าวัวกายสิทธิ์มันยังไม่จากไปไหนครับ แต่มันยังคงซุ่มตัวอยู่ตรงนั้น และทันทีที่ประตูเมืองเปิด เจ้าวัวก็รีบวิ่งพุ่งเข้าประตูไปยังใจกลางเมืองที่เต็มไปด้วยผู้คน ก่อนที่ตัวของมันจะระเบิดอย่างรุนแรง ปล่อยพิษร้ายที่อัดอั้นเอาไว้ออกมา ลอยกระเด็นกระจัดกระจายไปทั่วทุกสารทิศ ผู้คนทั้งหมดต่างก็ถูกพิษของวัวกายสิทธิ์ฆ่าตายในทันที ไม่มีใครรอดชีวิตจากพิษร้ายในครั้งนี้ได้เลยแม้แต่คนเดียว และนี่เองแหละครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เมืองสีเทพกลายเป็นเมืองร้างที่ไร้ซึ่งผู้คนอยู่อาศัย เหลือเพียงก็แต่ร่องรอยของเมืองโบราณสีเทพ ที่ยังคงปรากฏให้เห็นอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์สีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์มาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับ